นักท่องเที่ยวเข้ากราบไหว้ องค์หลวงพ่อเสาร์ ห้า ขอพร ขอโชคลาภ ธุรกิจการงาน พร้อมนำวัตถุมงคล โฉนดที่ดินและรถยนต์ เข้าพิธีปลุกเสก นักท่องเที่ยวเข้ากราบไหว้ องค์หลวงพ่อเสาร์ ห้า ขอพร ขอโชคลาภ ธุรกิจการงาน เสริมดวงเสริมทรัพย์ พร้อมนำวัตถุมงคล เอกสาร ถ่ายโฉนดที่ดินและรถยนต์ เข้าพิธีปลุกเสกเป็นจำนวนมากตามความเชื่อส่วนบุคคล เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม สิบสอง ค่ำ เดือน เก้า ปีมะโรง ที่วัดธรรมปัญญา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ก็คือหลวงพ่อเสาร์ ห้า พระประธานภายในโบสถ์ที่พระพุทธศาสนิกชนสามารถมาสักการะบูชาได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาขอพรกับด้านเสริมดวง เสริมทรัพย์ ขอโชคลาภ หน้าที่การงาน นำวัตถุมงคล นำเอกสารถ่ายโฉนดที่ดินและนำรถยนต์มาเข้าพิธีปลุกเสก โดยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าจะซื้อง่ายขายคล่อง เมื่อสมความปรารถนาก็จะมาแก้บนที่วัดธรรมปัญญา เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์วัดเป็นต้น และความพิเศษของโบสถ์หลังนี้ก็คือ จะมีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่แห้ง และข้างล่างมีตาน้ำ หลายคนมีความเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยมีประชาชนได้นำน้ำในบ่อกรอกใส่ขวดนำไปอาบเพื่อเป็นสิริมงคลตามความเชื่อส่วนบุคคล นอกจากนี้ยังสามารถไหว้พระทำบุญและเดินลอดโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วยค่ะ และเดือนไหนที่มีสี่เสา ทางวัดจะมีพิธีสวดพุทธาภิเษกหลวงพ่อเสาห้า ส่วนเดือนไหนที่มีห้าเสา ก็จะสวดมหาพุทธาภิเษก โดยมีพระอาจารย์จากกรุงเทพมานั่งปก พร้อมสวดเสริมดวง เสริมทรัพย์ เสริมสิริมงคล โชคลาภ หน้าที่การงาน โดยมีพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิ เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาเป็นประธานสงฆ์ ท่านเจ้าคุณพระสิทธิ วีรานุวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอบ้านสร้าง เจ้าอาวาสวัดกระทุ่มแพ้ว จังหวัดปราจีนบุรี ประธานจุดเทียนชัย พร้อมมีพระเกจินั่งอธิษฐานจิต สวดมหาพุทธาภิเษก สวดเสริมสิริมงคล เสริมดวง เสริมทรัพย์ เสริมโชคลาภ หน้าที่การงาน นอกจากนี้ยังมีผู้คนนำเครื่องรางของขลัง โฉนดที่ดินและรถยนต์เข้าพิธีตามความเชื่อ เข้าพิธีแล้วจะซื้อง่ายขายคล่อง ตามความเชื่อ เมื่อสมหวังก็จะนำปัจจัยมาถวายวัดธรรมปัญญา เพื่อใช้ในกิจกรรมของสงฆ์ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว พระดาสุวรรณรายงาน